สวัสดีครับ พบกับ Appfreefin นะครับวันนี้เรามีอะไรจะแจ้งนะครับ คือจะมีเกมมาให้โหลดนะครับใน ID ของเว็บนะครับ ติดตามตาม Facebook หรือ YouTube แล้วกันนะครับ กดติดตามได้ ตอนนี้ยังรีวิวไม่เสร็จครับเลย ไม่สามารถแจกได้ วันนี้มาเริ่ม มารีวิวเกมนี้ให้ดูแล้วกันครับ ติดตาม Facebook ได้นะครับ ได้กันทุกคนครับ ไม่ต้องกลัว เดี๋ยวผม ขอคิดระบบที่จะล็อกอินทีละคนให้กันครับ ตอนนี้ Apple ได้ปรับแล้วว่า ID สามารถล็อกอินได้ เพียงแค่เครื่องเดียว ต่อการโหลด ถ้าล็อกอิน 2 เครื่องโหลดพร้อมกัน ID อาจจะเสียได้นะครับ เกมนี้นอนๆอยู่ก็มีหิมะตกมาใส่ ครับ จะมีนกเพนกวิน แต่ทำไมนานแล้วทำไมไม่เห็นอะไรเลย เฮ้ย ภูเขานี่มีคนอยู่ปะเนี่ย เจอแล้วเจอแล้ว ขี่นกเพนกวิน ลืมเปิดเสียง เปิดเสียง นอกจากมีนกเพนกวินยังมีสัตว์อย่างอื่นด้วยครับ มันเงียบๆอ่ะ ตามหาหมาป่าอยู่ ตัวอะไรวิ่งเร็วๆมนุษย์น้ำแข็ง ขี่มนุษย์น้ำแข็งดีกว่า ชนได้2ครั้งนะครับ มนุษย์น้ำแข็ง ครั้งที่1ชนแล้วจะล้ม หาคนซ้อน หาคนซ้อน เอ้า โอ้ ตายละ ตีลังกาซะหน่อย ต้องรีบไปครับ เดี๋ยวหิมะข้างหลังจะถล่มโดนนะครับ เอ้ย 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 โอ้ย อ้าว โดนหินปะเนี่ย อ้าว ไม่โดน ไม่โดน ขี่บนเมฆได้ด้วยเขาเรียกว่าเหนือเมฆเหนือเมฆ นี่จะมีปุ่มหิมะนะครับ ตรงนี้ครับ ตรงมุม ก็คือหิมะจะถล่มมา เนี่ยครับ สั่นๆมาแล้ว ตามหลังเรามาแล้ว เราต้องรีบหนีครับ อ้าว ก็ตาย เอ้า ยิ่งเล่นไปก็จะมีด่านเพิ่มเรื่อยๆนะครับ เราสามารถซื้อด่านซื้อสัตว์อัปเกรดได้ ตอนนี้ เพิ่งเริ่มเล่นก็เลยคูณ2อยู่ หนีหิมะให้ทันนะฮะ ยิ่งคะแนนเยอะหิมะยิ่งมาเร็ว ขี่นกเนี่ย นี่บินได้บินได้ อ๋อ อ้าว สวยเลย อ้าว โอ้ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห เพื่อนๆ คนไหนที่อยากได้ครับ รอติดตาม ที่ Facebook แล้วกันนะครับ หิมะมาแล้ว ก็ต้องหาอะไรขี่แล้ว งั้นไม่ทัน พอเราขี่สัตว์มันก็จะวิ่งเร็วให้ฮะ สปีดจะเร็วกว่าเราขี่เอง ตอนนี้ได้แค่คูณ5อยู่ ชนทีก็หลอดหายไปเลย ถ้าเราม้วนตัวทีหนึ่งก็คูณ1ม้วน2ทีก็คูณ2มันจะมีหลอดคูณอยู่ข้างบนนะเห็นปะครับคูณ3เฮ้ยหิมะมาแล้ว ต้องขี่อะไรแล้ว ไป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  โอ้ ชนชน เฮ้ย โอ้โห ไม่เป็นไรครับ ถ้าตัวสีนี้ไม่เป็นไร ม้วนม้วนตัว ม้วนละตอนลงจะเร็วนะครับ ขี่เมฆ ขี่เมฆ ไปข้างบน ไปข้างบน ไปข้างบนบางครั้งหิมะก็ถล่มมาโดนได้เช่นกันนะครับ ถ้าเราไม่เร็วพอ มีรถและ เห็นป้ายว่าในบ้านมีรถ เฮ้ย ไม่ได้ขี่นี่กูตายนะ โอเค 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 เรามีรถแล้ว แต่ผ่านไป2บ้านยังไม่เห็นรถเลย รถเจ็ตสกี ได้แล้วได้รถแล้ว แว้นแว้นแว้น มีตัว อะไรมาซ้อนด้วย ถ้าเราชนทีนึงก็ตัวที่ซ้อนจะตกไปครับมันกระแทกแรงไปหน่อย <laughs> อ้าวเฮ้ยเฮ้ยอ้าวมีคนเดียวเลยทีนี้ มัวแต่พูด เอ้ารถพังอ้าวเอาใหม่ใหม่ได้เยอะ มีติดติดอะหาคนซ้อน เกมเล่นง่ายๆครับเพียงแค่สัมผัสหน้าจอมันก็จะโดดให้ แล้วเราโดดทำไมวะเนี่ยอ๋อ โอ้ยโอ้ยเกือบเกือบคูณ8แล้วโอ้โห อุ้ย ไม่มีอะไรขี่นี่ มีรถมีรถ ไม่มีอะไรขี่ช่วงหลังๆนี่คือคะแนนเรา ดับได้นะครับ หิมะที่ตามมาข้างหลังนี่ ถล่มใส่ชัวร์ อ้าวเหลือคนซ้อนตัวเดียวแล้วขึ้นมาแล้ว เฮ้ยอย่าขึ้นนกอีกอะเฮ้ยอย่าขึ้นนกอะอ้าวไม่ขึ้นขึ้นนกไม่ได้ครับ ขี่มอไซค์อยู่ขึ้นนกไม่ได้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกือบ โอ้ใครมันจะไปโดด ตกได้วะน่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยอ้าวชิบหายแล้ว เฮ้ย เฮ้ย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 เออเออ หนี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 โอ้ เฮ้ยมันตามมาแล้ว วิ่ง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  วิ่ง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  อ้าวมึงล้มได้ไงเนี่ยมึงยังไม่ชนอะไรเลย อืม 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 อ้าวหน้าท้องถลอกไปแล้ว ชิบหายแล้วครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โชคดีโชคดี อ่า โอ้โหโอ้ อืม อืมอืม อืม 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 อืมติดติดเอาชนชน เฮ้ยเฮ้ย โอ้โหพังแล้ว คราวนี้โดนแน่เลยเออ ไม่รอดชัวร์ เออ ตายครับ ใครสนใจก็ ลองเข้ามาเล่นกันได้นะครับ อันนี้บันทึกชื่อเล่นครั้งแรกเล่นครั้งแรก โอเคครับ ผมขอจบการ รีวิวเพียงแค่นี้แล้วกันนะครับขอบคุณครับ